ขอมิเตอร์เมื่อกี้อิโยกิอยู่ไหนครับ ได้กี่เมกะโอห์มครับ เอาค่าออกก็ได้100,000 โอห์มถูกไหมครับเท่ากับ 0.1 เมกะโอห์มเนาะ โอเคเนาะ 0.1 เมกะโอห์มเนาะทีนี้ อาจจะลุกมาดูก็ได้นะครับอาจจะลุกมาดูก็ได้นะถ้าเผื่อมองไม่เห็นนะครับ ผมขอมิเตอร์ตัวนี้ตัวนึงน้องหยิบมิเตอร์นี้ตัวนึงเนาะ ผมจะให้ดูว่าเครื่อง นะครับถ้าอยากเห็นเนาะผมจะให้ดูว่าเครื่องตัวนี้มันจ่าย500 โวลต์จริงไหม มิเตอร์มาครับ ปึ๊บ ผมปรับการจ่าย500 โวลต์เนาะ500 โวลต์นะครับอันนี้คือ500 โวลต์นะเครื่องมันจะถามว่าคุณมั่นใจใช่ไหมว่าคุณจะจ่าย500เราตอบมั่นใจ ครับ ทีนี้ผมมีวิธีการ activate อยู่3วิธีคือ1กดปุ่ม2กด button ตรงนี้กับ3งัดได้เลยงัดในกรณีที่ ผมต้อง test ในระยะเวลานานๆโอเคนะครับทีนี้ แรงดัน DC นะครับ จริงๆผมควรจะใส่ถุงมือหุ้มถุงมือฉนวนนะครับแต่ขออนุญาตนะครับ นั้น เมกะโอห์มเนี่ยมันจ่ายแรงดันให้เราจริงๆเข้าไปในระบบเพื่อวัดว่าจากสีแดงกับสีดำของมันเนี่ย ไม่ได้ leak เข้าหากัน ฉะนั้นถ้ามัน leak มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นนะครับ โทษทีครับแป๊บหนึ่งผมไปคีบโดนฉนวน แป๊บนึง โทษทีไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอางี้เลยนะเนาะทีนี้ผมขอจิ้มอย่างนี้เลยนะครับก็คือการวัดลักษณะนี้ก็คือผมวัดที่ตัวนำเนาะ ลองถือมิเตอร์ให้หน่อยครับ วัดที่ตัวนำใช่ไหมครับฉะนั้นฝั่งลบผมจะคีบที่เคสเพราะเราไม่อยากให้ไฟ high volt มันรั่วลงมาที่เคสเนาะ นะครับ หาน็อตเปลือยสักตำแหน่งหนึ่งสมมติตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ นี่แล้วนะครับแล้วผมก็วัดเลยระหว่าง high volt busbar ตรงนี้นะครับตัวนำตรงนี้มันควรจะไม่รั่วลงไปที่เคส ใช่ไหมครับลองวัดดูเนาะ เท่าไหร่ครับ มากกว่า 2,000 เมกะโอห์มแสดงว่าค่าความเป็นฉนวนค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้คือในมุมที่เครื่องบอกนะอ่ะผมลอง test อีกอันหนึ่งพูดตรงกลางนะครับ ก็มากกว่า 2,000 นะครับ ก็อีกอันหนึ่ง อ่ะก็ถือว่าค่าความเป็นฉนวนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หมายความว่าเรามั่นใจได้ว่า high voltage mud bar มันไม่ได้ลงมาที่ตัวเคสเวลาที่เราซ่อม service ของเขาแน่นะอันนี้คือในมุมของ ABB เนาะนะครับอันผมขอเช็คอีกรอบนึงว่าถ้าจี้ถึงกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันน่าจะไม่ยอม
ไม่ยอมให้
มันไม่ยอมให้จับ มันไม่น่าจะยอมให้จับ
หมุนไม่ได้ครับปรับยากครับ มาหมุนเนี่ย บอสผลิตไฟนะ
มันต้องทดสอบก่อนว่า มันถึงกันไหม
โอเค นะครับ ตอนนี้สเกลมันไม่ขึ้น
ถ้ามันถึงกันมันน่าจะไม่ยอมให้จับจ่ายแล้ว
แต่ปกติมันจะ alarm เนาะไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวนะ
ตูมเลย เห็นไหมล่ะ
ไป
มันต้อง save
ขอ insulation ของตัวหน่อย มีปะ
ดังครับ หมุนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น จะ alarm
ไฟ
เออ
ไม่
จะร้อง
สรุปง่ายๆเลยว่า
จ่ายแล้วตู้ม เครื่องก็
สรุปง่ายๆเลยว่าถ้าปล่อยไฟปุ๊บไฟมันก็จะเสียหาย
ไฟรั่วไฟรั่วมันจะร้อง
เพราะว่ามันเป็นไปมากกว่านั้นแสดงว่าถ้ามันมีตัวแม้แต่พูด คือเงียบนี่แสดงว่ามีปัญหาแล้ว
พอ มาก็
นี่มันเหลือเรื่องของมอเตอร์
แต่เมื่อกี้ไฟมันลามโชว์ใช่ไหมครับ
มันต้องไปไล่ มันจะมีมอเตอร์
เมื่อกี้พอจิ้มไฟมันโชว์
แบบ
ไฟแดง
มีไฟขึ้น
ใช่ครับ
E F มอเตอร์มันจะไป
คือมัน
ไม่ได้
น้อยไป
ถ้ามันช็อตมัน alarm ไหม อ่ะ500อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้มันไม่ร้อง ปกติมันจะขึ้นสีแดงแล้วมันจะร้องเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เหนื่อย ร้อง
ร้องไม่ออก
ง่วงฮะ
ร้องไม่ออก
ร้องไม่ออก สีแดงครับตั้งไฟมันร้อง
ไอ้แบบ
ก็อาจจะนั่งจุด
เนี่ยครับ เมื่อกี้มันก็ขึ้น0เมกะโอห์มมาแหละ แต่ว่าปกติมันจะร้องแต่ตอนนี้มันไม่ร้องแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับงั้นตอนนี้แน่นอนครับว่า
ร้องบ่อย
ผมช็อตคือผมทำให้มันถึงกันด้วยเคสของมัน ปกติมันไม่ควรจะถึงกันถูกไหมครับ ซึ่งถ้ามันถึงกันหรือมันมีจุดที่มันรั่วเนี่ย มันก็จะ alarm ให้เราแบบเมื่อกี้ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะ alarm
มันไม่จ่ายแต่ว่ามันเตือน
นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ อาจจะลองไป test ที่แผงนั้นครับ ที่แผงนั้นเนาะแล้วเดี๋ยวลอง test เข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ดูนะครับ มันก็จะ แลกกันเลยไหม อ่ะโอเคไป อ่ะทุกท่านอาจจะลุกมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ จะได้เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้เนาะ
เรากลับไปเลย
16พอดี อย่างแบบ DC นี่ป้อนกี่โวลต์ครับ
อันนี้กี่โวลต์ครับไม่แน่ใจจ้ะ
48 48เปล่าจานมาด้วย
48 ป่ะครับ
ไอ้จานมิตรภาพ
โอ้อันนี้สตาร์ทอันนี้ที่
จานสันติภาพ
สตาร์ทที่250เลย
น่าจะ48ครับ
ตัวนี้แพ็กไว้ 48
48 ใช่ไหมครับคือ 48 เนี่ย ผมไม่กล้า test 250 เพราะว่า อันนี้ต่ำสุดที่ 250 ครับอาจจะต้องเอาตัวเดิม
สูงไป อ๋อมันต่ำไป
อาจจะเอาตัวเดิม
จานมาด้วย
เอาตัว 70 เอาแบตตัว 72มาแล้วครับ
เอาตัวเดิมเอาตัวเดิม เอา50 พอ
ก็ไม่ได้
คือใช่ครับ
อันนี้มัน
คือมันหลุด range ไปเยอะ
250
ปกติแล้ว
มันเริ่ม
48 test 50 test 60 ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าหลุดไปเป็น100ปุ๊บเดี๋ยวผมกลัวพวก capacitor หรืออุปกรณ์ข้างในมันมีปัญหาแต่จริงอ่ะการ test อะครับเราไม่ได้ป้อนบวกลบเข้าไปด้วยกันหรอก เราป้อนบวกเทียบเคส ลบเทียบเคสแต่เราก็กลัวว่ามันมีโอกาสที่มันไปรั่วถึงกันแล้วทำให้ capacitor มีปัญหา
ได้ยิน
ครับ
ตอน
ถ้า
พี่แกบอกว่า
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรแล้วแหละ
แรง
ผมรู้แล้วแหละว่า Mitsubishi ผมซื้อมาไม่มีหรอก
แรงไม่ได้เด้อ
อันนี้72ใช่ไหมครับโอเค ผม test ที่50ก่อนเนาะ test ที่50ก่อนเนาะถ้าเป็นหัวแบบนี้ครับมันจะดีเพราะว่ามันจะเข้ากับแผงเรา
ที่สอง
ก็ถอดไอตัว alligator clamp ออกมาแล้วเราก็จิ้มเข้าไปเนี้ยได้เลยนะครับแต่ว่า
20 เซลล์ไม่เลย
อันนี้มันไม่ได้ถูกดีไซน์มาเนาะอันนี้มันเป็นแบบการจิ้มเข้าไป
20 S ไม่เหรอ
จิ้มจนหัวงอแล้วนะครับอันนี้
มัน
ทีนี้ อย่างนี้ครับ
นู่น 72 3 DC to DC เลย ไม่ใช่ 48
โอเค DC DC 72ครับ
72เลยตามเมนวล
แต่ผมไปทำงานนะ
แต่ว่าถ้าดูจาก BMS
มัน20 S
ผมว่าต่อไม่ครบอ่ะ ไม่เป็นไรครับเอากันเหนียวที่50ก่อน กันเหนียวที่50ก่อนเนาะผมจะ test 125ก็ได้แต่ว่าตาม
วัด
UNECR 100เขาให้ test แค่ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียวก็คือสมมติแรงดัน nominal voltage ของชุดนี้อยู่72ผม test แค่50ก็พอหรือ3 40 45ก็พออะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าปกติในค่ายรถยนต์เขาจะให้ test ตาม nominal voltage เลยก็คือ test 500 MG มั่นใจมาก MG ให้ test 1,000เลยนะครับทั้งที่แรงดัน nominal voltage อยู่400แต่ MG ให้จ่าย1,000เลยแต่ Leaf Nissan จะให้500 BYD จะให้500พอครับไม่ต้อง test เยอะ นั้น standard จะกำหนดแค่ประมาณสักครึ่งเดียวครับอ่ะผมลองดูเนาะงั้นขั้วนี้ผมคีบที่ ground เนาะใช่ไหมครับผมคีบที่ ground นะครับแล้วก็สีแดง ผมจิ้มที่ตัว high volt bus เนาะเพราะผมเข้าใจว่าในหลักการแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นสายครับเราก็เอาสายออกมาแล้วก็จิ้มที่สายก็ได้หรือหน้า connector ที่เป็น Anderson plug ครับจิ้มที่ตัวหน้าปลั๊กก็ได้นะครับแต่ว่าอ่ะนี้ นะครับ B บวก B ลบเนาะอ่ะโอเคผมจิ้มที่ตัวนี้นะครับเสร็จปุ๊บผมก็ test ใช้วิธีการงัดก็ได้ครับ เนี่ยครับ ถ้าค่ามันผ่านมันก็จะเกิน จากที่เราควรจะคำนวณได้ นะครับแต่ถ้าค่าไม่ผ่านปุ๊บมันจะขึ้น alarm สีแดงแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครไปเซตอะไรไว้ยังไงผมไม่ได้เช็คเนาะนะครับแล้วผมก็ปิด ผมก็สลับมาจิ้มที่ขั้ว B ลบ นะครับแล้วก็ test นะครับถ้า 48 โวลต์เราคำนวณกันอยู่แค่ เท่าไหร่ครับ 4,800 โอห์มก็คือ 4.8 กิโลโอห์มแค่นั้นเองนะครับแต่เนี้ยค่าความเป็นฉนวนมันก็ค่อนข้างโอเคแหละ นะครับโอเคครับ
อันนี้72ก็7ลบ
ใช่หลักๆก็มีแค่นี้ครับแต่ว่าผมก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่
7.2 กิโล
alarm อ่ะเนี่ยถ้ามัน alarm มันจะ alarm นี้ครับ
อ๋ออย่างนี้ short circuit มันช็อตกัน
ใช่ครับอันนี้ผมจิ้มเข้าหากันถ้ามันค่า insulation มันไม่ถึงหรือมันเจอว่ามัน
มันก็จะ
leak มันก็จะ alarm แบบนี้งั้นเราก็ต้องกลับไปนั่งเช็คว่าเอ้ยมันไป
อ๋อ
leak ตรงไหน อะไรเงี้ยครับครับ
อันนี้คือรั่ว
ในคู่มือซ่อมของนิสสันมีตรงนี้บอกไว้ครับถ้าเป็นพวกนิสสัน
ถ้ามันลามนี่รั่วมันลิใช่ครับ
Leaf พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
ตรงแบบนี้รั่วลง
ใช่ ก็จะกำหนดค่าไว้เลยว่าต้องกี่เมกะโอห์มกี่เมกะโอห์ม test U V W นะครับ
ก็มีฝั่ง AC ฝั่ง DC
อ่ะโอเคครับ นะครับอันนี้อาจจะมีกรรมการถามเนาะสมมติว่าอันนี้เป็นเรื่องของเมื่อกี้เรา test เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอ test เสร็จปุ๊บ มันก็อาจจะมี test insulation เสร็จแล้ว test high pot เสร็จแล้วเนาะ
เขาตัดขั้วมันก็จะไม่
พอ test เสร็จแล้วปั๊บมันก็จะมีเรื่องของการทดสอบการทำงานเนี่ยครับก็อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังเนาะไอตัว BMS นะครับมันสามารถมอนิเตอร์ข้อมูลให้เราได้พอสมควรแหละนะครับงั้นเวลาที่เราเอาไปต่อกับโหลดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถสังเกตพฤติกรรมของการจ่ายกระแสสังเกตพฤติกรรมของแรงดันของแต่ละเซลล์ที่เขาลดหรือเพิ่มก็ได้นะครับอันนี้
เขาตัดขั้วกันคนไปหมุนแล้วมันไฟ ตัดขั้วแล้วมีอาราม เครื่องร้อน
จะเห็นว่า BMS มันก็จะ detect ว่าอ๋อมีสีน้ำเงินกับสีแดงเนาะใช่ไหมครับมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับถ้าเราดูพฤติกรรมของสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ 4.169 ไอ้ 4.169 เนี่ยดูแล้วอ๋อแรงดันมันค่อนข้างสูงใช่ไหมครับและตัว 4.164 แรงดันมันต่ำมันก็จะเห็นตัวสูงกับตัวต่ำอย่างที่บอกมันก็จะเอาตัวสูงมาใส่ตัวต่ำ เอาดึงพลังงานนะครับเผาจากตัวสูงแล้วก็มาใส่ตัวที่ต่ำให้แทนนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราสามารถดูข้อมูลจากตัวเนี่ยครับ พวกนี้ได้หมดเลย นะครับ แล้วไอตัว delta cell volt เนี่ยก็คือมันจะบอกว่าเซลล์ที่ maximum กับเซลล์ที่ minimum เนี่ยเดลต้าคือมันคือ diff นั่นแหละครับ ผลต่างของเซลล์ที่สูงสุดกับเซลล์ที่ต่ำสุด ก็ต่างกันแค่ 0.008 โวลต์แค่นั้นเอง อันนี้เซลล์ diff ไม่เยอะ ในกรณีที่มันเยอะๆนะครับ BMS อาจจะถูกตั้งไว้ที่ 0.5 โวลต์หรือ 0.4 หรือ 0.3 ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการตั้งนะครับในการตั้งค่าของตัว BMS เนาะ พอเราเอาไปจ่ายแรงดัน มันก็จะมีกระแสนะครับขึ้นมาที่ตรงนี้เนาะว่ากินกระแสอยู่ประมาณกี่แอมป์10 แอมป์20 แอมป์แล้วแต่ นะครับขึ้นอยู่กับโหลดที่เราใช้ด้วย แล้วก็ อันนี้คือเรื่องการทดสอบเนาะนะครับ ก็เอาไปทดสอบก็คือก็ต่อกับโหลดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สังเกตพฤติกรรมมันนะครับ ทีนี้ ถ้าในมุมของรถยนต์อันนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าในข้อสอบมีคำถามแน่ๆ ในมุมของรถยนต์นะครับ เดิมทีเราต่อแพ็คเดียว มันก็ใช้ BMS แค่ตัวเดียวไม่ต้องไปคุยกับใครใช่ไหมครับ แต่ถ้าในมุมรถยนต์เนี่ยมันมีแบตเตอรี่หลายเซลล์และหลายโมดูล งั้นในแต่ละเซลล์แต่ละโมดูลเนี่ยมันจะถูกต่อด้วย slave ไอตัว slave เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น BMU คือ Battery Management Unit นะครับ มันก็จะลงเข้าไปมอนิเตอร์ในทุกๆโมดูล จากนั้นไอแต่ละ slave มันจะคุยกันไอ้นี่มาคุยกับไอ้นี่ไอ้นี่มาคุยกับไอ้นี่คุยกันไปเรื่อยๆครับส่งข้อมูลกันไปเรื่อยๆ แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ตัว master ในมุมก็คือเป็นตัว master BMS ก็คือเป็นตัวแม่ ไอตัวแม่ก็ทำหน้าที่รับสัญญาณในการคุยจากไอตัวลูก ดูว่าแต่ละเซลล์แต่ละอุปกรณ์แต่ละอันเป็นยังไง ในรถยนต์ Communication เราใช้ CAN bus ใช่ไหมครับ การวัดสัญญาณ CAN bus ฉะนั้นไอการทำงานของตรงนี้ครับ มันก็จะมีการใช้ CAN bus เข้าไปควบคุม นะครับ มี CAN high CAN low แล้วก็มีไฟบวกไฟลบ นะครับ นั่นหมายความว่า อ๋อผมไปแตะมันโทษทีครับ นั่นหมายความว่าเนี่ยครับ มันจะมี CAN for slave ไอ CAN for slave มันก็จะถูกต่อเข้าไปที่ตัว slave ใช่ไหมครับ แล้วก็ CAN for external ก็คือเวลาที่เราต้องการดูข้อมูลของมันเหมือนกับตัวแอปพลิเคชันเมื่อกี้ครับแต่มันก็ดูผ่านคอมพิวเตอร์ ก็จิ้มที่ตัว CAN for external port เสร็จปุ๊บ มันก็จะเห็นข้อมูลหมดเลยว่ามันมี พารามิเตอร์อะไรยังไงบ้าง แต่คุยกันผ่านสัญญาณ CAN bus แล้ว ไม่ได้คุยกันแยกแบบนี้แล้ว โอเคเนาะนะครับ อันนี้คือเล่าให้เห็นแล้วก็ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ผมก็จะบอกว่าเมื่อกี้ พอเราต่อเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเรากด on เราวัดแรงดันแบบ Open Circuit Voltage ก็คือวัดตัวเปล่าครับ ยังไม่ต้องไปต่อกับโหลด มันจะต้องเห็นแรงดันที่ปลายปลั๊กแสดงว่าโอเค เราต่อสำเร็จแล้ว อีกอันหนึ่งก็คือก็ต่อ test กับโหลดเลยครับแค่นั้นเอง อันนี้คือการทดสอบแบตเตอรี่ที่เราต้องไปสอบหรือว่าในการใช้งานจริงๆเนาะโอเค มีประมาณนี้ครับ มีท่านไหน สงสัยที่จะถามตรงไหนเพิ่มเติมไหม4 โมงแล้วน่าจะไม่มีใครถามแล้ว โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้เนาะผมก็ มีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้แล้วก็ถ้าท่านที่ไปสอบ ส่วนใหญ่เป็นอาจารย์เนาะใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ แล้วก็น้องๆอาจจะได้ไปบางส่วนหรือเปล่าอาจารย์มาเลยไม่แน่ใจ นะครับ ก็ วันที่ไปสอบที่มหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะมี1วันที่เป็นการอบรมแล้วก็ทบทวนขั้นตอนกระบวนการแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้จะเป็นครั้งละ10คนใช่ไหมครับ10คนก็จะได้ลงมือทำแบบเรียวๆเลย
ฉ่ำเลย
ทำแบบฉ่ำๆเลยครับ ทั้ง installation ทั้ง test อุปกรณ์แต่ว่ากระบวนการก็ลักษณะประมาณนี้ครับ ที่ผมมาอธิบายให้เร็วๆเพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะได้ทำบางท่านอาจจะไม่ได้ทำแต่ว่าวันที่ไปที่มหาลัยเนี่ยทุกท่านจะได้ทำครบ4 station เลย ก็จำลองกระบวนการจริงๆเลยนั่นหมายความว่าก็มีโอกาสที่แทบจะมีโอกาสน้อยมากๆที่จะไม่ผ่านพูดง่ายๆเพราะเราได้ไปลองกระบวนการแล้วส่วนใหญ่ก็ผ่านนะครับไอ้ที่ตกก็คือตกข้อกาครับ ข้อกามันจะมีแบ่งออกเป็นทางเทคนิคประมาณสัก 50% กับอีก 50% เป็นเรื่องความเข้าใจ นะครับความเข้าใจเรื่องอะไรบ้างเรื่อง safety เรื่องของการต่อวงจรเรื่องของการใช้มัลติมิเตอร์ว่าเอาบวกวัดลบโทษทีเอาแดงวัดดำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องของความเข้าใจประมาณนั้นครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากโอเคครับมีท่านใดสงสัยจะถามอะไรอีกไหมครับ
สอบกี่ข้อ
ถ้าไม่มีผมอะไรครับ
ทดสอบกี่ข้อครับ
ข้อสอบ40ข้อครับ ข้อสอบ40ข้อ ที่ทุกท่านถืออยู่อะครับส่วนที่ผมดอกจันไว้นั่นคือคำตอบในข้อสอบบางส่วนแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น่าจะมีประมาณ 50% แล้วครับ 40-50% แล้ว
เยี่ยมแล้วเก่งแล้ว
นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยครับอย่างเรื่องสมการไฮพอร์ตที่ผมคำนวณให้ดูเนี่ยครับอันนี้ก็คือข้อสอบเหมือนกัน เพราะสุดท้ายในข้อสอบอย่างที่บอกคือข้อสอบจะถามยกตัวอย่างมาให้เช่นแบตเตอรี่ 4.8 จะต้องตั้งที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ อาจารย์อาจจะเขียนลงไปในข้อสอบแล้วคำนวณเลยเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์อะไรเงี้ยครับอาจารย์ก็กดเครื่องก็คือทดลงบนกระดาษได้เลยครับ
วันละสอบสิ้น
เป็นข้อกาธรรมดาครับกระดาษกาธรรมดาไม่ได้เป็นขนไม่ได้เป็นอะไร
ลืมแน่นอน
อ่ะ
รุ่นสุดท้าย
โอเคครับงั้นผมขอ
ยังไงก็ลืม
จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ
เอาอย่าลืมลื้อนะอย่าลืมลื้อคนต่อใครคนต่อ